กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ วันนี้ค่ะมีคำถามค่ะถามมาว่าการกินเจนี้ได้บุญจริงไหมเจ้าคะ
ไม่ได้บุญ บอกเลยว่าไม่ได้บุญ ถ้า กินเจ แบบผิดวิธี อะไรคือการกินเจผิด ผิดวิธี กินแบบนี้ยังไงก็บาปอยู่ เจตนาหัง กัมมังภิกขเว วทามิ เรากล่าวว่าเจตนานั้นแหละคือกรรม กรรมแปลว่าการกระทำ ถ้าเราเจตนาอย่างไร ผลของการกระทำก็จะออกมาอย่างนั้น ตอนนี้ที่ประเทศจีน ประเทศไต้หวัน หรือแม้กระทั่งในประเทศไทย ที่ ผลิตอาหารเจออกมา ส่วนใหญ่แล้วก็ยังติดในรสในชาติ มีหมูเจ ไส้หมูเจ เป็ดเจ ไก่เจ เวลาไปกินก็ปรุงแต่งกลิ่นสีให้เหมือน เนื้อสัตว์ มันก็ยังไม่ได้บุญ เพราะมันเป็นเจตนา ว่ากิน หมูกินไก่กันอยู่ และนักกินเจอีกกลุ่มหนึ่ง ที่กินเจ เป็นอาจินกรรม ก็คือยังกินหอยนางรมได้อยู่ บอกว่าไม่มีเลือดว่าอย่างนั้น ความจริงหอยนางรมมันก็มีจิตวิญญาณนะ แต่ด้วยความยังตัดขาดจากเนื้อ คนอื่นไม่ได้ก็เลย หาอุบายกิน ถ้ากินอย่างนี้ไม่ได้บุญโยม มันก็ยังมีเจตนา เรื่องการกินเนื้อเขาอยู่ เหมือนกับคนกินเหล้าไม่บาปกับบาปนั่นแหละ บางคนขวดเหล้าตั้งอยู่ ขาดสติกินข้าว ยกขวดเหล้าขึ้น นึกว่าเป็นน้ำ ดื่มอึกอึก เอ้า บางคนนิสัยกั้นใจดื่มน้ำ พอจ้าทำไมลำคออึกอึกก็ไป เอ้า เหล้านี่ รีบวาง อันนี้ก็ไม่บาป บางคน เอาน้ำเปล่าขึ้นมาแล้วเจตนาว่าอันนี้คือเหล้า สมมติ แล้วก็นึกถึงอาการเมาของเหล้า อันนี้ก็บาป บาปและบุญมันอยู่ที่จิตที่ใจเกิดที่จิตที่ใจ เพราะนั้นถ้าเป็นการกินเจในลักษณะอย่างนี้บาปนะ แต่ถ้า แต่ถ้าจะถามว่าแล้ว มัน ไม่มีบุญเลยเหรอ มันมี ถ้าตัดเจตนาตัวนี้ออก เพราะเทศกาลกินเจเนี่ยอย่างน้อยๆ สัตว์เป็นๆจริงๆก็ลดการ ถูกทำร้าย ถูกปลิดชีพลงไปเยอะ อันดับที่หนึ่งคืออันนี้ อันดับที่สองสุขภาพก็จะได้พักผ่อนบ้าง อันดับที่สามคนกินเจก็มักจะพากันไปทำบุญ แต่งขาวไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ศาลเจ้าบริจาคทาน ส่วนนี้ก็เป็นบุญนะ นี่วิธีกินเจทำยังไงไม่ให้บาป ทำยังไงจะได้บุญ
แล้วประโยชน์ล่ะคะหลวงพ่อที่ที่เลือกจะกินเจอะค่ะ
ประโยชน์ของการกินเจก็ต้อง ยกให้กับพ่อค้าแม่ขาย เขาก็จะได้ขายพวกอาหารเจ คึกคักในตลาดเจ นะ เพราะเทศกาลกินเจเนี่ยค้าขายก็ ก็ขายดีอยู่ แล้วก็โรงเจต่างๆเขาก็เปิดให้เป็นโรงทาน นะ บางโรงเป็นโรงทานจริงๆนะ ไปกินได้เลย แต่คนส่วนใหญ่ไปกินก็เอาก็ บริจาคโรงเจไปด้วยแหละ ก็ได้บุญทั้งสองฝ่าย ทำให้เศรษฐกิจ คึกคักขึ้น ก็มีประโยชน์ จะบอกว่ามีโทษทั้งหมด ถ้าบอกว่าโทษมันไม่มีหรอกเรื่องกินเจเนี่ย ถ้าจะเป็นโทษก็โทษเฉพาะบุคคลคือไปเจตนากินเจแบบยังกิน หมูเจ เป็ดเจ ไส้เจ อะไรต่ออะไรเจ ถ้าแบบนี้ก็ เป็นมโนกรรมไป ส่วนประโยชน์ก็สุขภาพ ถ้ากินเจแบบ ออร์แกนิกเนี่ยนะ ก็ดีต่อสุขภาพ แล้วส่วนใหญ่คนกินเจก็มักจะใจดี เป็นคนใจดีนะ ไม่ใช่คนใจร้ายนะ
หลวงพ่อเจ้าคะแล้วทำไมเวลาไปขอพรจากเทพเจ้าจีนนะคะ เมื่อเราบนว่าเราจะขอกินเจถวายท่านพรนั้นถึงสำเร็จเจ้าค่ะหลวงพ่อมันอยู่ที่การกินเจหรือมันอยู่ที่ปัจจัยอื่นอะไรบ้างเจ้าค่ะ
มันอยู่ที่ปัจจัย ปัจจัยตัวเรา เพราะคนส่วนใหญ่มักจะชอบกินเนื้อไง พอไปอธิษฐานกินเจมันต้องวิรัต มันต้องแบบหักดิบการชอบเนื้อสัตว์ ในทุกศาลเจ้าแหละ มีเทวดา อยู่ทั้งนั้นแหละ ท่านเห็นคนไปปฏิญาณตนกินเจ เพื่อทำความดี ท่านก็ เชื่อมบุญให้แหละ มันอยู่ที่บุญเราด้วยบางคนบุญไม่พอท่านก็เชื่อมให้ไม่ไม่ได้เหมือนกันแหละ เพราะเทวดาก็ต้องต้องอาศัยบุญของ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 เรา ด้วยที่เราแผ่ให้ท่านและเราเป็นคนมีบุญ และที่สำคัญเทวดาตนนั้นกับเราเนี่ยเคยเป็นญาติสนิทมิตรสหายเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพราะหน้าที่ของเทพกลุ่มหนึ่งเนี่ย จะ ทำหน้าที่ อนุเคราะห์คนดีที่ตกทุกข์ได้ยาก
อือฮึ
และที่อ่อนน้อมถ่อมตน ที่ไม่ดูถูกเหยียดหยามเทวดา มีความเชื่อใน สัจจะถ้า ตั้งใจ ถือสัจจะ พรนั้นก็สำเร็จด้วยด้วยตัวของคนอธิษฐานด้วย เป็นเบื้องต้น ส่วนเทวดานั้นก็ถือว่ามีส่วนช่วยในส่วนที่ท่านควรช่วย สรุปก็คือ ส่วนที่สำเร็จคือสัจจะของตัวเรานี่แหละ ที่ตั้งใจจะทำความดีถวายท่านก็เป็นบุญของเรานั่นแหละเขาเรียกบูชาเทวดา ลิปปีกรรมพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ตำหนิติเตียนท่านก็เป็นผู้รู้ท่านก็ ไม่ได้ห้ามและท่านก็พูดถึงเรื่องการ บูชาเทวดาก็คือบูชาตัวเรานี่แหละ เมื่อเราจะกินเจมันก็เท่ากับเรามีจิตที่มุ่งมั่นในการทำความดี โดยอาศัยเทวดาเป็นเป็นเมนเป็นหลักเนาะ
ก็คือว่าถ้าเราจะกินเจก็ให้เราวางจิตให้ถูกใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ คือมันก็ไม่ได้บุญแต่ว่าเราก็ละความอยากกินเนื้อของสัตว์ที่เกิดมาร่วมโลกแบบนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จริงๆถ้าคนกินเจบางคนก็คิดว่าเออเราจะงดเนื้อสัตว์ ก็เห็นแก่สัตว์ว่าเขาอาจจะเออลดการล้มล้มหรือว่าล้มสิ้นสิ้นชีพลง ส่วนนี้คิดแบบนี้ได้บุญ แต่คนบางคนก็กินเพื่อสุขภาพเนี่ยก็ได้ดีต่อสุขภาพก็เป็นบุญต่อสุขภาพ บุญแปลว่าเครื่องปรุงแต่งชีวิต เพียงแต่บุญเพื่อสุขภาพนี้มัน มันไปสวรรค์ ไม่ได้อุทิศไม่ได้แต่มันก็เป็นสวรรค์ในตอนเป็นคนคือถ้าสุขภาพดี มันก็ เหมือนเป็นเทวดาแหละมีความสุข
อย่างพี่หมอนีนะคะ ก็บอกว่าใช่ค่ะ กินเจต้องอดทนมากๆต่อสิ่งที่มากระทบ ทำให้เราอยากกินเนื้อสัตว์ พอเห็นคนอื่นเขากินเนื้อสัตว์นะคะ ก็คือข่มความอยากของตัวเองเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ได้นี่แหละคือของความอยากมันเป็นการ มันเป็นบารมีข้อที่ที่สามนะหนู บารมีสิบทัศไล่ฟังทีมีอะไรบ้างหนึ่ง
ทานศีล
หนึ่งทานบารมี สอง ศีลบารมี อ่าดูสิสาม เนกขัมมะบารมี ได้ตรงเนกขัมมะบารมีนะแอดมิน แปลว่าข่มนั่นเอง ข่มความอยากตัวเอง บางคน งดกินเนื้อสัตว์เพราะสงสารสัตว์ อันนี้ก็ยิ่งได้บุญเยอะเป็นการมันได้บุญตรงที่เราจะอายุยืน นั่นอยู่ที่เจตนาทั้งหมด
แล้วทำไมพระพุทธเจ้าท่านท่านถึงไม่ไม่ห้ามให้พระภิกษุท่านฉันเนื้อเจ้าค่ะหลวงพ่อท่านก็ยังให้ฉันเนื้อตามปกติแสดงว่ามันก็ไม่ได้มีผลในเรื่องของบุญของบาปใช่ไหมเจ้าค่ะ
คือ คือ พระ มีคนไปถามพระพุทธเจ้าเรื่องนี้ ว่าแต่ในเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงสอนเรื่องศีลห้าให้งดการฆ่าเป็นเบื้องต้น และเหตุไฉนพระองค์จึงไม่ออกกฎ ในพระพุทธศาสนาว่า พระภิกขุสามเณรภิกขุณี อุบาสกอุบาสิกาที่ถือศีลห้าเนี่ย ต้องงดเนื้อสัตว์ทุกชนิด ทำไมพระองค์จึงไม่ห้าม และโดยเฉพาะกับภิกขุซึ่งบวชเข้ามาแล้วเป็นพระแล้วเนี่ยผู้ต้องโปรดสัตว์เนี่ย ทำไมพระองค์ไม่ห้าม พระองค์ให้เหตุผลอย่างนี้ว่า ลัทธิกินลัทธิไม่กินเนื้อสัตว์มันมีอยู่ก่อนแล้วคือพวกเชน พวกเชนเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยเขาจะมุ่งการบรรลุธรรมว่าคือต้องไม่กินเนื้อสัตว์จึงจะบรรลุธรรม นั่นเป็น ไปมุ่งต่อการบริโภค ถือว่าลัทธิบริโภค ก็ก็ก็ไม่มีปัญหา ส่วนในพุทธศาสนานี้พระองค์ทรงวินิจฉัยให้ฟังว่า พระเป็นบุคคลที่สาม บุคคลแรกคือผู้ผู้ฆ่า บุคคลที่สองคือญาติโยมผู้ปรุง บุคคลที่สามคือพระ พระ จะฉันอะไรก็ได้อย่าไปรังเกียจ พระต้องอยู่ง่ายกินง่ายอย่าเป็นบุคคลที่เลี้ยงยาก และพระองค์ก็ทรงให้ วิธีการพิจารณาอาหารมา ก่อนจะขบจะฉันอะไรก็ให้พิจารณาซะก่อน ว่าอาหารที่ฉันในวันนี้เพื่ออะไร เพื่อบำรุงกามเพื่อสนุกสนาน เพื่อความสวยงามเพื่อสนองกิเลสหรือเปล่าสนองความอยากหรือเปล่า พระองค์ไม่ให้เน้นตรงนั้น ให้พิจารณาว่า ฉันเพื่อให้ชีวิตอยู่ได้ ไม่ได้ฉันเพื่อประดับตกแต่งเพื่อสนุกสนาน ให้สักแต่ว่าเป็นธาตุดิน อย่าไปคิดว่าเป็นอย่างอื่น และถ้าหากพระศาสดาทรงบัญญัติว่าห้ามภิกขุ ภิกขุณีสมณเณรที่เข้ามาบวชในศาสนาของพระองค์เนี่ย ไม่ให้กินเนื้อสัตว์ ถ้าหากว่าต้องไปในดินแดนถิ่นที่กันดาร ที่นั่นไม่มีอาหารเจเลย ไม่มีอาหารมังสวิรัติเลย เกิดชาวบ้านสงสารพระ ศรัทธาพระก็ต้องดิ้นรนขวนขวายไปอีกโน้นเมืองไหนก็ไม่รู้นาน อาจจะไกล บางทีอาจจะอยู่ไกลมาก จึงจะมีพืชผักอะไรต่ออะไร สร้างความลำบากให้ประชาชนนัก ไม่เป็นที่สบายของประชาชน และก็จะเป็นไม่ไม่เป็นที่สบายของพระภิกขุ เพราะพระภิกขุส่วนใหญ่ที่บวชเข้ามา กินก็กินมื้อเดียว คือฉันมื้อเดียว ภิกขุต้องทำตนเป็นคนอยู่ง่าย และถ้าต้องไปมุ่งอยู่กับการกิน และคิดว่าการกินจะได้ขึ้นสวรรค์ จะได้นิพพาน วัวควายมันกินแต่หญ้ามาแต่เกิด มันก็ไปนิพพานก่อน ก่อนเราก่อนพระอีก แต่พระพุทธพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้จะไปตำหนิคนที่จะกินเนื้อและไม่กินเนื้อ พระองค์ให้มุ่งอยู่ที่การภาวนา อาหารได้มาก็ได้มาก็กินกันไป แต่ให้เว้นเนื้อสิบประการ มีอะไรบ้างเนื้อสิบประการ แอดมิน
สุนัข
หนึ่งเนื้อสุนัข สอง
สิงโต
เนื้อสิงโต สาม
เสือ
เสือ
คน เนื้องู
หนึ่งเนื้อ หนึ่งเนื้อมนุษย์ สองเนื้อหมา สามเนื้อราชสีห์ สี่เนื้องู ห้าเนื้อม้า หกเนื้อช้าง เจ็ดนี้เนื้อเสือเหลือง แปดเนื้อเสือดาว เก้าหมี แล้วก็มีเสืออีกตัวสามชนิดนะเสือ
เสือโคร่งเหรอคะ
เสือเครื่องเสือดาวเสืออะไรเนี่ย จะเป็นม้าจะเป็นช้าง เป็นสัตว์ของพระราชา ถ้าไปกินอันนี้เข้าเนี่ย นอกจากย่อยยากแล้ว มันก็จะมีโทษได้ ถ้ามีคนเอาเนื้อม้าไปกินม้าในราชสำนักหายไป เกิดภิกขุไปนั่งกินกับเขาด้วย ก็มีโทษแน่ๆ ส่วนเนื้อจะเป็นเนื้อสิงโตเนื้อเสือเนื้องูอะไรก็แล้วแต่ เนื้อหมาก็แล้วแต่นะ เป็นสัตว์ป่าเป็นสัตว์ที่ดุร้าย เราเข้าป่ามันจะมีกลิ่นสาบสางพวกนี้ มันเป็นอันตราย และพวกสัตว์เหล่านี้ก็จะเกรงกลัวแล้วก็จะรังเกียจว่ามนุษย์กลุ่มนี้เป็นศัตรูก็จะทำร้ายเอา แล้วก็จะเป็นการสนับสนุนในการทำลายที่ทำลายสัตว์ป่าที่คุ้มครองป่าจะเป็นเสือเป็นสิงโตเป็นช้างป่าอะไรก็แล้วแต่คนงูยักษ์งูใหญ่เนี่ยถ้ามันมีงูดุๆอยู่ในป่าสัตว์ร้ายอยู่ในป่าเนี่ยคนก็จะมักจะกลัว นี่เป็นเหตุเป็นผลแล้วถ้ากินเนื้อคนด้วยกันอันนี้ก็หนักเข้าไปอีก มนุษย์ ก็จะไม่ไว้ใจพระ ถ้ามนุษย์เกิดหายไปลูกหลานหายไปก็ต้องเลงพระว่าเอาเนื้อลูกฉันไปกินแน่ๆก็จะไม่เป็นที่ตั้งไม่เป็นที่ไม่ไว้วางใจแก่สาธุชน พระองค์จึงบัญญัติ เนื้อสิบประการนี้ไม่ให้ภิกขุภิกขุณี สมณเณรกินเป็นเด็ดขาด นะถ้ากินก็ไปปรับอาบัติหนักเลยทีเดียว
แล้วมีคอมเมนต์บอกว่าแล้วแบบนี้เนื้อกวางเนื้อเก้งก็ทานได้สิเจ้าค่ะ
ทานได้ถ้าอยากทานน่ะ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเอ่อเนื้อสัตว์ต้องห้ามใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าไม่ไม่ใช่สัตว์ร้าย เนื้ออื่นพระองค์ก็จึงบอกว่าให้พิจารณาซะก่อน ว่าเนื้อนี่มาหนึ่งเนื้อที่ห้ามอีก พระองค์ก็ห้ามอีกเนื้อประเภทนี้คือ ประเภทดังต่อไปนี้นะ นอกจากเนื้อสิบชนิดแล้ว แม้แต่เนื้อปลาเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อไก่ ก็ฉันไม่ได้นะ ถ้า เนื้อนั้นมีคนมาบอกว่าเออหลวงพี่หลวงพ่อวันนี้อีฉันจะแกงไก่มาถวาย เรารู้ว่าเขาจะฆ่าไก่มาให้เรากิน เรายินดีรับ ต้องอาบัติ เนื้ออันที่หนึ่งเนื้ออันที่สอง เรา บอกใบ้ว่าเราต้องการกินอันนี้น่ารู้ว่าเขาต้องไปจับมาแน่สัตว์เป็นๆน่ะ ไม่ได้ นี่ หนึ่งรู้ว่าสัตว์ตนนี้ทำมาเพื่อเรา สองเขามาแจ้งเราว่าจะเป็นสัตว์อันนี้ สาม เราสั่ง หรือว่าเราบุ้ยใบ้หรือเออได้ใจมันรู้อยู่ว่าเขาต้องไปจับมา รู้ว่าเพื่อข้าเพื่อเรา รู้ว่า เราไปลุ้นเราไปยินดี สัตว์อย่างนี้เนื้ออย่างนี้กินไม่ได้ และพระองค์ก็ยังตรัสว่าพระภิกขุบวชใหม่ ถ้ายังไม่ได้รับอานิสงส์กฐิน ใครมาบอกชื่ออาหารห้ามห้ามฉัน เว้นเสียแต่ว่าผู้นั้นคือพ่อแม่พี่น้อง ภรรยาลูกหลานที่ ไม่ปรารณาเขาก็สามารถบอกชื่ออาหารแก่เราได้ หรือเราอาจจะระบุได้เพราะเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้เนื้อแบบนี้ได้นะ
แล้วถ้าอย่างพระที่ต้องไปอยู่ในแถบที่เขากินเป็นพวกเนื้อวานเนื้อพยูนอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อขอแค่ให้เราแบบพิจารณาก่อนฉันอย่างนี้
ใช่ก็ไม่เป็นไรเพราะพระพุทธเจ้าตรัสแล้วไงว่า
ตามบางแบบบางพื้นที่เขากินเป็นแบบเหมือนอาหารทั่วไปค่ะหลวงพ่อ
ยกเว้นเนื้อสิบอย่าง นะเนื้อคนเนื้อควายเออเนื้อคนเนื้อ เนื้อหมีเนื้อหมาเนื้องูเนื้อเสือ เนื้อช้างเนื้อม้าเนี่ยห้าม เรายอมอดถ้าถึงก็จะมีเนื้อม้าให้เราเราก็ต้องอดเพราะเป็นพระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว ขืนฉันเข้าไปรู้ว่าเป็นเนื้อม้าอย่างนี้ยกเว้นแบบไม่รู้เลยจริงๆอันนั้นไม่เป็นไร พระองค์จึงบอกให้เราพิจารณาก่อนฉันนั่นเอง
อย่างเนื้องูทำไมพระพุทธเจ้าถึงห้ามให้ฉันเจ้าค่ะหลวงพ่อ
งูเป็นสัตว์ร้ายเป็นสัตว์ป่าถ้าใครกินเนื้องูเนี่ยมันจะปีมีกลิ่นงูออกในเหงื่อของเรา เวลาไปอยู่ทุดงสมัยก่อนเนี่ยพระต้องอยู่แต่ตามป่าตามดง แม้สมัยนี้ก็เถอะ ก็ต้องรักษาเพราะว่าเนื้อพวกนี้มันมีกลิ่น พอไปอยู่กับในป่าในดงเขาได้กลิ่นเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นศัตรู เขาก็จะมาทำร้ายเราได้ นั่นคือพระองค์ห้าม เพราะมันมีเหตุผลทาง ทางแพทย์เลยแหละนะมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เลยแหละที่พระองค์ทรง ตรัสขึ้นมาเนี่ย
ค่ะแล้ว สุดท้ายแล้วหลวงพ่อมองการกินเจ เป็นแบบไหนเจ้าคะในความคิดของหลวงพ่อ
ก็ถือว่าดีนะดี เพียงแต่ถ้าอยากได้บุญในการกินเจก็ กินไปเหอะจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเจ อย่าไปสมมติว่าเออฉันขอหมูเจหน่อย ขอเป็ดเจหน่อยไปซื้อมาเป็นตัวตัวเนี่ยก็ปั้นเป็นตัวเลยนะสมัยนี้เป็ดไก่เนี่ย ถ้าแบบนี้เรายังจินตนาการอยู่ยังมีเจตนาอยู่ มันก็มีมโนกรรมอยู่วันยังค่ำ แต่ถ้าเราไม่ได้ไปใส่ใจว่าจะเป็นอะไรเป็นอาหารเจละกัน ไม่มีเนื้อสัตว์ก็แล้วกัน ก็กินไป อย่างน้อยๆเทศกาลกินเจเนี่ยสัตว์ก็ยังพอมีหายใจได้สักพักหนึ่ง นะ ก็ได้บุญตรงเม